สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะสามารถเที่ยวบ้านแม่ย่านะคะดู อ่า เดี๋ยวจะให้ดูว่านางทำอ่าขายของนางขายหมดเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์ข้างหลังเนี่ย เนี่ยนะคะ เราจะให้ดูพวกรูปพวกอะไรข้างหลังพวกนี้นะคะ เห็นไหมคะ ขายนะคะ เนี่ยรูปที่ติดฝาผนังนะคะ ตรงโน้นนะคะ แล้วก็ข้างหลังตรงโน้นอ่า ฝั่งนี้ชิงนะคะ แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะเราจะให้ดูนะคะ วันนี้มาช่วยนางถ่ายรูปแล้วก็เอาลง <laughs> เฟซให้นางนะคะ เดี๋ยวมาดูว่านางจะขายได้หรือเปล่าคะสุดท้ายแล้วถ้าขายไม่ได้นางก็ต้องเอาไปบริจาคนะคะ อันนี้ก็เป็นชีวิตอีกอย่างหนึ่งที่นี่นะคะ แล้วสาจะให้ดูนะ เอ้โอเค นี่ลูกสาว อ่ะโต๊ะนี้นะคะ โต๊ะตรงนี้เขาจะมีสี่สี่ชิ้นเนาะสองนี่สองชิ้นตรงนี้ อ่า ชิ้นที่สอง ชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามนะคะ ชิ้นที่สาม แล้วก็ชิ้นที่สี่คือชิ้นนี้นะคะ นี่ มันจะเป็นเซตกันนะ นี่ค่ะ อันนี้คือบ้านแบบว่านางเพิ่งเปลี่ยนนะคะแม่ย่าเพิ่งเพิ่งเปลี่ยนพื้นนะคะ เพิ่งเปลี่ยนพื้นเนี่ยเป็นเลมิเนตพื้น อ่า แล้วก็ชุดนี้ก็ขายขายหมดเลยนะคะนี่ไม่รู้ว่านางตั้งราคาเท่าไหร่นะคะ ยังไม่รู้ก็มาช่วยเขาถ่ายรูปก่อน ไม่ว่าจะเป็นพวกรูปภาพพวกอะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ อันนี้หนูจำได้ <laughs> อันนี้แบบว่าเป็นกรอบรูปในตำนานนะคะ ก็คือแบบตากับแม่ย่านะคะ ขับรถผ่านนะคะ ในหมู่บ้านนางแล้วมีคนมาวางเป็น garage sale นะคะ นางก็ซื้อมาในราคาห้าสิบเหรียญนะคะนี่สามรูปนี้ <laughs> จำได้เลยนะคะ อ่าจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่คือบ้านแกขายนะคะ อืม ขายหมดเลยนะคะ กรอบรูปพวกนี้อะไรทักมาได้เลย นี่ <laughs> ฝั่งโน้นนะคะ <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ <laughs> เป็นพรีเซนเตอร์จับถ่ายนะคะ นี่ไม่ยาก
Está por sale.
โอเค
Bien.
That one for sale too. Do you gotta sell everything?
Esto no, ¿verdad, Titito? Si yo desde aquí no.
No, no.
Más que eso, y tienes que poner la
หลังบ้าน หลัง บ้านหลังบ้านแม่ย่าดูปลา
Sí, voy a, voy a sacarla.
นี่
Y eso no.
ญาติ
No, ese abanico es nuevo.
Ok.
Mira para allá, mira. Esa mesa se va.
What's in here?
¿Esa mesa tiene cristal?
Sí.
La necesita, mamá.
What is that, mommy?
Mami, my curtains.
<laughs> Why you have to cover everything?
Because they get wet, I don't want it they get messed up.
Oh.
I can sell them.
โอเค เดี๋ยวช่วยนางแป๊บนึงวันนี้ก็อยู่กับสาหนึ่งวันนะคะ กับการไปทัวร์บ้านแม่ย่านะคะ เมื่อกี้ใช่ไหมคะ ไปดูบ้านแม่ย่านะคะ ว่าแกขายอะไรช่วยแกหยิบจับนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแกก็มีอ่าญาติอีกคนนึงมาช่วยถ่ายรูปแล้วก็เอาลงในเพจในการขายของอะไรพวกนี้นะคะ อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เราต้องมารับลูก แล้วก็เดี๋ยวชาจะพาไปดูอ่าเจเดนคาราเต้เรียนเรียนยังไงยังไงนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะจ๊ะ มาแล้วนะคะ คุณหนูมาแล้ว ลูกมาแล้วนะคะ นี่เจเดนนะคะท่านาน Hello Jaden How you day? Close the door. Hello. Say hi. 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 Hello. Say hi.
Once you guys are done with fifty on your own, I want you to stand back up and stretch. Does everyone understand? All right, guys, let's do it. Keegan, go.
ห้าสิบครั้งนะคะ ไหวไหม <laughs> เจเดนไม่ยอมแพ้ <laughs> ออกจากช่องไปแล้วนะคะ เจเดน <laughs> ถลายออกจากช่องไปแล้วนะ อ่า ขยับลง ไม่มีใครทำแล้ว มีคนนี้ทำอันนี้อันนี้น่ารัก คลิปนี้สาก็อยู่กับสาหนึ่งวันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูแล้วก็ ใครที่คอยให้กำลังใจกันและกันนะคะ อยู่รอดปลอดภัยนะคะ ทุกคนสวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Deep in the shadows, I